สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรัก คลิปนี้เราก็จะพาเข้ามาด้านในนะครับซึ่งเป็นสินค้าที่ทางโกดังพี่ญา มีอะไรขายบ้างนะครับที่เป็นตัวหลักๆเลย อันนี้อันนี้จะเป็น จะเป็นจุดที่ชำระเงินนะครับ เป็นจุดที่ชำระเงิน อันนี้คือ นี่คือโกดังด้านใน นะครับ ก็จะมีเป็นน้ำจิ้มไก่เงินล้านนะครับ แล้วก็มีน้ำจิ้ม เป็นเอก จิ้มกับอะไรก็อร่อยอ่า แล้วก็มี ไก่แดงมะขามเปียกเข้มข้น นี่เป็นน้ำมะขามเปียกนะครับ ขวดขนาดนี้ครับยี่สิบห้าบาทขวดอย่างใหญ่เลยครับ ห้าร้อยสามสิบกรัม เป็นมะขามเปียกเข้มข้น ต่อมาก็จะเป็น น้ำจิ้มไก่ นี่ก็ขายเป็น เป็นมัดเป็นแพ็คเลย แพ็คละสองร้อยสี่สิบ ก็คือสามารถไปใช้งานได้เลย ต่อมาก็เป็นน้ำปลาร้าปรุงรส นะครับ แซ่บจนต้องยกซดอ่านี่สโลแกนของเขานะครับพี่ญาคนรุม พี่ญายกนิ้วให้เลย ขวดละยี่สิบบาท แพ็คหนึ่งสองร้อยสี่สิบ ไม่เหม็นไม่เค็มไม่คาวโอ้โหนะครับมีสามไม้เนี่ยครับหนึ่งแพ็ค สองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยสี่สิบบาทนี่ก็คือหนึ่งโหล อ่าหนึ่งโหลสองร้อยสี่สิบ ขวดละยี่สิบบาทครับขวดใหญ่ๆเลย นี่เขามีเขามีเขามีให้ test ให้มีให้ test ด้วยเห็นไหม กินกินนี่แบบว่าเตะจมูกเลยครับ อันนี้มีเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เอาเป็นน้ำปลาร้าตัวเดียวกัน โอเค ดู ดูผู้คนนะดูผู้คน ดูผู้คน อันนี้ก็จะเป็นพวกของแห้งนะครับ พวกปลากระป๋อง พวกหมูฝอยกรอบนะฮะ อย่างเงี้ยหนึ่งกระบะเนี่ย เจ็ดสิบห้าบาท คนจัดก็จัดกันแบบว่าเหงื่อเหงื่อท่วมเลยฮะ <laughs> บอกยกทั้งวัน
คุยไม่ได้ไม่ทัน
ยกยกจนกล้ามขึ้นเลยครับคนจัด
หันคุยไม่ได้
เป็นเป็นจุดที่มีความรับผิดชอบสูงมากคือแหว่งเมื่อไหร่โหวเมื่อไหร่ฉันเติมเมื่อนั้น ต้องบอกพี่ยาต้องบอกพี่ยาเลยคนนี้ต้องต้องให้โบนัสเยอะๆ
ต้องสู้กับลูกค้า ต้องต่อสู้กับลูกค้า
เก่งมาก
แกเอาด้วยไหม
เป็นอะไรที่แบบว่ายิ่งสู้ยิ่งสนุกเนาะ <laughs> นี่นี่นี่คุณอะไรครับเนี่ยอยู่ตรงตำแหน่งเนี้ย
ชื่อนวลจ้ะ
ชื่อคุณนวลนะ
จ้า
ยังไงพี่ยาดูคลิปนี้อย่าลืมอย่าลืม <laughs> อย่าลืมคุณนวลนะโบนัสเยอะๆเพราะโหเมื่อไหร่คุณนายเติมเมื่อนั้น คุณนายเก่งมากคุณนายนวล เรียกว่าได้ได้ ได้เจ้านายเลยนะครับ ความ active ความคึกคัก รับผิดชอบจุดได้ดีมาก อันนี้ก็จะเป็นพวก มะม่วง หิมพานต์เป็นแพ็คนะครับ ถุงขนาดนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาท หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นเม็ดเผา อ่า อันนี้ก็จะมีขนุน มีขนุนอบกรอบนะครับ ขนุนอบกรอบ พี่ญาคนลุม เป็นสินค้า ที่ขายดี เนี่ยลูกค้าก็จะมีถังแบบนี้ครับ สีแบบ ออกแดงๆเนี่ยครับ เอาไว้ใส่ เอาไว้เลือกช็อป ลูกค้าก็ มาเลือกใส่ถังครับ เลือกเหมือนกระแจกเลยครับ <laughs> หยิบใส่หยิบใส่กัน สนุกสนานอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ขายดีนะครับเป็นหมูกระจก ติดมัน ห้าร้อยกรัม ก็คือครึ่งกิโลครับ แบบดูแล้วแบบว่า นึกถึงน้ำพริกหนุ่มเลยครับ แล้วดูแบบ ดูกรอบมากครับดูกรอบนี่ยังไม่ได้ชิมนะฮะ แต่เคย เคยซื้อไปที่บ้านแล้ว อร่อยอร่อย หมูกระจกครึ่งกิโลร้อยห้าสิบ นี่ เตรียมไว้เป็นลังๆเลยครับอันนี้ก็จะเป็นพวกไส้กรอกอีสาน มีน้ำจิ้มซีฟู้ดขายด้วย เห็นไหม ไส้กรอกอีสาน ลูกชิ้นไก่ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อมีหมด หมูยอ อันนี้เป็น พวก อาหารแบบ แช่เย็น อันนี้ก็จะเป็นน้ำผึ้ง น้ำผึ้งแท้พี่ญาคนลุม ขวดละเจ็ดสิบห้าบาทครับน้ำผึ้ง ถูกมากครับเราเห็นที่เขาขายขายกันก็ร้อยห้าสิบ ถึงสองร้อยอันนี้เจ็ดสิบห้าบาท ถูกและดี ถูกและดี
ซื้อได้เลยแล้วก็จ่ายเคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ แล้วแต่ลูกค้าจะไปบวกเพิ่มได้เลย ใช่ค่ะ ลูกค้าอยากได้กี่ร้อย
มีปลาหวานงา
เลือกได้เลยน้ำพริกเรามี
ปลาช่อนทะเล
จะมีเป็นกิโลก็มีค่ะ
หมึกกระตอยนี่กิโลเท่าไหร่ครับ
กิโลละสามร้อยหกสิบค่ะ
อ่าหมึกกระโตกระตอยกิโลละสามร้อยหกสิบ
ชิมดูก่อนได้นะคะปลาหมึกเราไม่เค็มนะ
ครึ่งกิโลก็ร้อยแปดสิบ
ใช่ค่ะ
กินกินแล้วครับเคยซื้อไปครึ่งกิโล คือเรียกว่า ไม่ไม่ต้องล้างเลยไม่ถึงไม่ถึงกับไปถึงปรุงได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่เค็มด้วย การันตี เคยกินแล้วแล้วก็ เนื้อเนื้อฮะเนื้อเนื้อ รสชาติแบบกำลังดี เขาทำความสะอาดเรียบร้อย
ชิมได้เลยค่ะ
นี่เป็นปลาเกล็ดขาวสามรส อันนี้ก็โลโลโลสามร้อยหกสิบเหมือนกันครึ่งโลร้อยแปดสิบ อันนี้ก็จะเป็นพวกสาหร่าย
สาหร่ายค่ะ
อ่ามีรสวิงแซบด้วยเห็นไหม มีรสอะไรบ้างนะครับ
มีดั้งเดิมชีสเผ็ดแล้วก็วิงแซ่บค่ะ
เห็นไหมล่ะมีวิงแซบด้วยสาหร่ายของเขา
สาหร่ายแผ่นทอดค่ะสิบบาท
ซองละเท่าไหร่ครับ ซองละสิบบาทเห็นไหม ซองละสิบบาท
ถ้าแบบอบแบบม้วนจะสิบห้าค่ะ มีสี่รสชาติเหมือนกัน
แบบ แบบอบแบบม้วนซองละสิบห้าบาทมีสี่รสชาติเหมือนกัน
original ปลาหมึกรสเผ็ดแล้วก็บาร์บีคิว
นี่เห็นไหมครับเจ็ดสิบห้าบาท สองสี่หกเจ็ดเจ็ดแท่งฮะ สิบห้าบาท กินเพลินๆเลยครับ กินไปดู ดูบอลไป <laughs> นี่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  อันนี้คือคนที่เขาเลือก เลือกเอาไปขายซื้อ ซื้อไปขายกันฮะเป็นรถเข็นเลยครับ นี่เป็นข้าวตัง ข้าวตังนี่สามสิบบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเส้นเล็กสำเร็จรูปกึ่งสำเร็จรูปเห็นไหมเขามีแบบนี้ด้วยนะเดี๋ยวนี้ ก็คือเราทำเหมือนมาม่าเลยใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะเข้าเวฟก็ได้เราเติมน้ำร้อนก็ได้
ก็คือ เติมน้ำร้อนหรือเข้าเวฟก็สามารถทานได้เลย
ใช่จ้ะน้ำซอสก็เข้มข้นมันเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวอบแห้ง
อ๋อ อ๋อน้ำซอสของเขาเป็น รสชาติเข้มข้นเนาะ
ใช่ค่ะเป็นซอสเย็นตาโฟเป็นซอสเต้าหู้ยี้สูตรโบราณ
เป็นซอส โอเค นี่เห็นไหมมีรสชาติอะไรบ้างเอ่ย
มีต้มยำค่ะเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว
เห็นไหม คือมีมีชามพร้อมได้เลยคือใส่น้ำร้อนกินได้เลย
ใช่ค่ะช้อนช้อนมีให้เรียบร้อย
มีช้อนมีชามพร้อมเลย เท่าไหร่ครับจะขาย
เจ็ดบาทค่ะ
เห็นไหมยี่สิบเจ็ดบาท ต่อหนึ่งถ้วยหนึ่งซอง ถ้าซื้อซื้อจำนวนเยอะก็จะมีราคาลดลงไปอีกใช่ไหมครับ
ยี่สิบห้าบาท
ถ้าซื้อจำนวนมาก
ใช่ค่ะสองลังลังละห้าสิบถ้าเอาสองลังขึ้นไปส่งยี่สิบห้าบาท
ต่อซองเนาะแล้วเขาไปขายกันเท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะ สามห้าสามเก้า
สามห้าสามเก้าเห็นไหมล่ะ
ใช่
แบบขายง่ายๆเลยเนาะ
กำไรค่ะกำไรมากๆ
จริงเนาะ
ใช่ เลือกได้เลยนะจ๊ะถ้วยละยี่สิบเจ็ดบาทเองนะคะ
คือคือเอาน้ำร้อนใส่ห้านาที
ได้เลยค่ะ
หรือใส่เวฟ
เวฟได้น้ำร้อนก็ได้
รสชาติออกมานี่
ก๋วยเตี๋ยวเป๊ะ
โอเค สำหรับคนที่ต้องการสินค้าไปขายเนาะ
ๆใช่ค่ะขายดีมากด้วย
เหมาะมากเหมาะมาก เนาะ เหมาะมากเหมาะมาก
ขายก็ดีกำไรก็ดี
เหลือ ใช่ใช่ขอบคุณมากครับ เนี่ยไม่มีผัดไทยด้วย ผัดไทยยี่สิบบาท
ยี่สิบบาททุกรายการเลยครับ
นี่เป็นซองแบบนี้ครับ
อร่อยนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เส้นเหนียวนุ่มพร้อมน้ำปรุงเข้มข้น ขั้นตอนในการทำทำยังไงบ้างครับ
น้ำครึ่งแก้วครับใส่กระทะ บีบ
น้ำครึ่งแก้ว
ใส่กระทะบีบบีบน้ำซอสใส่กระทะเลย
ใส่กระทะ บีบน้ำซอสใส่กระทะน้ำซอสใส่กระทะ
เปิดเปิดแก๊ส
เปิดแก๊ส
พอน้ำเดือดก็เอาเส้นลงไปผัดได้เลย
ยีไปยีมา แล้วก็
น้ำแห้งเส้นก็สุกพอดีใช่พอพอพอเส้นสุก
พอดีเลย เราก็ปรุง ใส่เครื่องตามตามชอบ
ใช่ครับ
ใส่ไข่ใส่ผักอะไรก็ว่าไป
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเรากินอย่างนี้ก็กินได้เลย
ใช่ครับ
เพราะรสชาติเขาปรุงมาเรียบร้อยแล้ว
รสชาติพอดีเลยครับ
โอเคยี่สิบบาทต่อซองถ้าเกิดขายหมายถึงว่าเอาเอาไปขายต่อก็คือนี่ราคาส่ง
ครับ หนึ่ง หนึ่งร้อยห่อขึ้นไปจะเหลือสิบแปดบาท
อ๋อหนึ่งร้อยห่อขึ้นไปเลยสิบแปดบาทก็คือ
ครับ
ร้อยห่อพันแปดก็อยู่ในลังอย่างนั้นนะเนาะ
ใช่หนึ่งลังห้าสิบห่อครับ
อ๋อก็จะได้สองลังเลย
ครับผม
แล้วเขาไปขายกันเท่าไหร่ครับ
สามห้าครับสามห่อร้อย
สามห้าสามห่อร้อยโอ้โหเห็นไหมล่ะมันมันเป็นอะไรที่แบบนะ
ใช่ครับ
กำไรกำไรแบบ
พี่ยาขายถูกมาก
เนาะ มีก๋วยจั๊บยวนก็มีเห็นไหมครับ สำหรับคนที่ ชอบทานก๋วยจั๊บยวน มีกระเทียมเจียวมีเส้นมีเครื่องปรุงพร้อม
เย็นตาโฟจะเป็นสูตรโบราณนะครับเป็นซอสเต้าหู้ยี้
อ่าเย็นตาโฟก็มีสูตรโบราณเป็นซอสเต้าหู้ยี้ ผัดหมี่โคราชยังมีเลยครับ โอ้โห ผัดหมี่โคราชนี่เท่าที่ผมจับดูแล้วแบบ หนักมากนี่ร้อยกรัมเลยเนาะ
ร้อยสามสิบเลยครับ
ร้อยสามสิบกรัม โอ้ เนี่ยเรียกว่ากินคนหนึ่งได้อิ่มสบายๆเนาะ
ได้หนึ่งจานเลยครับ
ได้หนึ่งจานเลยพูนพูนผัดไทย เส้นเหนียวนุ่มพร้อมน้ำปรุงเข้มข้น และอันนี้ผัดหมี่โคราช เออโคราชกันเหมือนกัน รสชาติจัดจ้าน ยี่สิบบาท สำหรับคนที่มีร้าน เอาไปติดร้านขายได้สบายครับ มีโคราช นี่พวกเราพวกเราดูดูคนเนี่ย ดูคนดูคน ดูคน แล้วดูคนเลือกน้ำพริก มาดู มาดูทีเด็ด ของโกดังพี่ญาดีกว่า ที่ขึ้นชื่อเลยนะครับ ก็คือน้ำพริก พี่ญาคนลุม เขาจะมีขายเป็นเป็นกระปุก นะครับแล้วก็จะมีขายเป็น เป็นชั่งกิโล
แต่อันนี้มันเย็นกว่าหมวย
คือสำหรับ คนที่ต้องการ ซื้อไปขายต่อนะครับ เนี่ยเขาจะมีเป็นเป็นประมาณนี้เลย มีรสชาติอะไรบ้างน้ำพริกกุ้งเสียบ น้ำพริกกุ้งเสียบ พวกนี้ขายยังไงครับ
ฮะราคาจะไม่เหมือนกันค่ะอันนี้จะโลละสามร้อยค่ะ อันนี้จะสองร้อยห้าสิบจ้ะได้
น้ำพริกกุ้งเสียบโลละสามร้อย
จ้า
ซื้อซื้อซื้อขั้นต่ำนี่ก็คือครึ่งกิโลเราก็ขายเนาะ
ครึ่งกิโลค่ะ ใช่
ก็คือร้อยห้าสิบบาทได้ครึ่งกิโลส่วนไออันนี้คืออะไรฮะ
ใช่ เอ่อไม่เหมือนค่ะพี่
อ๋อนี่เป็นหมูกระจกเนาะ หมูกระจกสองโลละสองร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมครับมีให้ชิมด้วย
เสียบแม่กินแล้วเหรอ
มีทั้งหมดกี่รสชาติครับลูก
ตอนนี้มีประมาณเกือบสามสิบสี่สิบอย่างจ้ะ
โอ้โหมีสามสิบกับสี่สิบอย่างงั้นพวกเราไปดูกันเลยดีกว่า ว่ามีรสชาติอะไรบ้าง อันนี้เป็นน้ำพริกหมูกระจกนะครับ
อันนี้ขอจิ้มหน่อยครับ
อันนี้เป็นน้ำพริกกากหมูอันนี้ขึ้นชื่อมาก แบบเป็น best seller ที่ขายดีที่สุดเลยคืออะไรบ้างลูก
ขายดีที่สุดวันนี้จะเป็นนรกกากหมูค่ะ แล้วก็กุ้งเสียบตัวใหม่วันนี้จะขายดี
อ๋ออันนี้มีกุ้งเสียบตัวใหม่ มีนรกกากหมูที่วันนี้ขายดี
ใช่จ้ะ
ดูครับ สั่งกันอย่างนี้เลย นี่เรียงเป็นแถวแบบนี้เลยครับ รสต่างๆ นี่ มีน้ำพริกไตปลา นี่อันเนี้ย ผมว่าเด็ด นรกปลาร้าโอ้โห อันนี้แค่ชื่อก็แบบว่า น้ำลายสอแล้วครับ น้ำพริกปลาสลิด ผัดพริกขิง นี่ครับมี สามสิบสี่สิบ รสชาตินะครับ เรียงกันให้เห็น จะจะชัดๆเลย อันนี้ครับเป็นตัวเป็นตัวที่ ตัวหลักๆเลยของ นี่เราจะมีราคาอยู่เห็นไหมครับเนี่ย ราคาน้ำพริก แบบแห้ง น้ำพริกปลาสลิดโลละสองร้อยเห็นไหม น้ำพริกกากหมูโลละสามร้อยเนี่ยเขาจะมีราคาบอกไว้เลย มีแบบเปียกด้วยนะครับพวกตาแดงพวก ตาแดงกุ้ง น้ำพริกตาแดงแมงดา พวกตาแดงกุ้งตาแดงแมงดาเนี่ยตาแดงปลาเนี่ยโลละร้อยห้าสิบบาทเห็นไหม แล้วก็มีแบบซองก็มี
จ้ะ
แบบซองก็คือที่เขาวางไว้อยู่ตามเชลฟ์ตามชั้นนั่นนะครับ
จะขายข้างหลังเลย พี่หมวยแปะแล้วใช่ไหม
นี่ คุณเอิร์ธสดชื่น คุณโอ๊ตสดชื่น มาเยี่ยมมาเยี่ยม แต่เท่าที่ทราบประวัติมา พี่ญาคนรุมเป็นที่รู้จักเริ่มต้นก็คือ จากช่อง คุณลิช ที่มาถ่ายทำอะครับแล้วก็เป็นที่รู้จัก ไปทั่ว จาก การสอนการทำหมูกระจก Richie on the way อะครับจากช่อง YouTube ช่องนั้น แล้วก็ยิ่งโด่งดังขึ้นไปใหญ่ก็ คุณเอิร์ธสดชื่น มาถ่าย แล้วก็ มาตั้งชื่อให้ด้วย ตอนแรกแกตั้งจะตั้งชื่อว่าไก่ทอดคนลุม คุณเอิร์ธสดชื่น บอกว่าน่าจะตั้งชื่อเป็น ชื่อพี่ญาเองแล้วกัน มันจะได้เป็นอะไรที่จำได้ง่ายเขาก็เลยตั้งชื่อว่าพี่ญาคนลุม ก็ยิ่งดังเข้าไปใหญ่เลย ดังระเบิดเถิดเทิงไปเลย
เนี่ยไปนะ
จาก แม่ค้าขายของ ในตลาด แถวดินแดงนะครับ ขายไก่ทอด ชิ้นละสิบบาท ขยันเก็บหอมรอมริบ จน มีวันนี้ครับ เห็นแล้วก็น่าชื่นใจแทนนะครับ สำหรับคนที่เป็น พ่อค้าแม่ขาย คนที่ สู้ชีวิต ส่วนใหญ่เลยนะครับก็จะได้ผลตอบรับ ที่ดีครับคือ มีความ ขยันมีความมุ่งมั่นกัดไม่ปล่อย แล้วก็ ประหยัด นะครับเก็บออม ที่เราเห็นนี่นะครับ คือโกดังเนี่ยมูลค่า ในการทำตรงเนี้ยสามสิบล้านบาท ซึ่ง พี่ญา จ่ายเงินสดเลยนะครับเท่าที่ทราบมา คือที่ เท่าไหร่ที่ซื้อที่ที่มีเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่พอในการจอดรถนะครับ ลูกค้ามาแบบเนืองแน่นเลย เนี่ย ลูกค้ามาแบบ เบียดเสียด ยัดเยียดกันมา คือกลายเป็น อะไรที่ แบบ ดังที่สุดใน ในยุคนี้เลยแล้วก็ว่าได้แหละครับสำหรับพี่ญาเรา แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ อ่าตัวพี่ญาเอง ประสบความสำเร็จ แล้วเนี่ยก็ไม่ได้ พูดง่ายๆไม่ได้รวยคนเดียวอะครับ ก็ยังมีการแบ่งปัน มีการ ให้กับ ผู้ร่วมอาชีพหรือคนที่ ทำมาหากินนะครับโดยการที่ พี่ญาเขาก็ เปิดตลาด นะครับเปิดเป็นตลาดแล้วก็ให้คนที่ ทำ ของดี มีคุณภาพ ราคายุติธรรมเนี่ยมาขาย เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้คือคนที่เข้าแถวที่จะจ่ายเงินตามช่องต่างๆที่ ที่ตรงแคชเชียร์ครับ ก็ใครที่ยังไม่เคยมานะครับถ้ามีโอกาสก็ เรียนเชิญเลยนะครับมาสัมผัสบรรยากาศด้วยตนเองสักครั้งหนึ่งนะครับ หรือถ้ามา ว่างๆก็มาได้บ่อยๆก็ยิ่งดีใหญ่เลยเพราะว่ามันมีของดีของถูก จำหน่าย มาก มากมาย นะครับ เห็นแล้วก็แบบชื่นใจแทนครับ เห็นไหมไปดูป้ายเลยทุกสินค้าน้ำพริกพี่ญาคนรุมเชิญด้านใน ยิ่งกว่ามีเทศกาลอีกครับ เห็นแล้วก็ชื่นใจแทน โอเค คลิปนี้เราก็ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะครับยังไงฝากท่านผู้ชม ที่เข้ามาชมนะครับทุกท่านฝากช่วยกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ แล้วก็ถ้ามีเวลาก็เข้าไปคอมเมนต์ ในช่องเราได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ ให้เราขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม แล้วเราพบกันใหม่คลิปต่อไป